อีแหล่แซ่บนัว มาพามาเก็บบักถั่วจ้า เก็บบักถั่ว เก็บบักถั่ว ป๊าด สร้างน้ำเห็นบ่พี่น้อง ป๊าด ตุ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  เก็บกันเด้อพี่น้องจะเข้าเฮ็ดดีๆเด้อ มามาเก็บบักถั่ว สวัสดีค่ะ สิพามาเก็บถั่วค่ะ ถั่ว ถั่วฝักยาว มาเที่ยวสวนอีกแล้วค่ะ บรรยากาศครึ้มครึ้มมื้อนี้ นี่ ฟาร์มถั่วผักยาว อ่า ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วเข้ามา นี่ป๊าด มาเอาถั่วไปตำค่ะ ถั่ว อันนี้เป็นเพิ่นน่ะ ว้าว
อย่า
ไปเก็บเก็บเก็บโชว์สิ
ฉันเก็บจั่งใด โซ เก็บเป็นบ่
เอาหน่วยงามๆเด้อ คือเจ้าของ
โอ๊ยคือหลายแท้
ใส่เสื้อคือคนสวนอยู่ดอก โอเคโอเค
อืม
หวานบ่
หวาน
หวานกรอบกรอบพุ่นน่ะแหมงามงาม
น้ำลายแตก อิหยังอะ
เต็มอยู่พุ่นน่ะ บักถั่ว
เบิ่งน่ะพู้นตาสะออน
อืม อยู่ประเทศนอกก็มีบักถั่วให้กิน
ไปกินมะเขือเทศก็เขียวให้
<laughs>
ป๊าด
จัดเลย โอเค
อยู่ทางเดียวเด้อหามุมกัน
ไม่ถ่าย วิดีโอไปแม่
อิหยัง
<laughs> จะออกวิดีโอเนาะ
อ๋อ
อ่ะ
ถ่ายยัง
กดถ่ายรูปไล่มันไปก่อน แนวใดบ่ดี ไล่มันไป
อุ๊ยบ่เห็นดอก ย่างไปอุ๊ยสะออนน่ะเธอ
โอ้ย
เนาะ
ป๊าด สะออนบักถั่ว
บ้านนอกเข้ากรุง
บ้านนอกเขา บ้านนอกตื่นบักถั่ว
บ้านนอกเข้าบ้านนอกบ้านนอกบ้านนอก
ป๊าดโถ่
อุ๊ยเราต้องมาทุกอาทิตย์เลยเดะนี่เธอ
ป๊าด พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แต่เราสิกินบ่ทัน
เอาเบิ่งเบิ่งถือไว้ข้อยแหน่ ข้อยไปเก็บในข้าว
อิหยังถือไว้ถือไว้
มือใส่กัน
ไปแหมไปไปเก็บ
แบ่งปันกันเลย
ว้ายเก็บมุมนั้นเด้อนั่นล่ะ
ป๊าด บักถั่ว อืม มามาเก็บบักถั่ว
พี่ตู่คือเมียฝรั่ง
<laughs> เมียฝรั่งตื่นบักถั่ว คนบ้านนอกอะจ้าเก็บบักถั่ว ป๊าด บักใหญ่ๆอวบๆ
อุ๊ยสะออน เฮ็ดท่ากินดูท่ากิน <laughs> กินกินโชว์ดูกินโชว์ป๊าดดังกรอบปะนุ
อืม
คือจั่งสาวแหล่โสตาย
มามางูสิขบส่ำนี้ล่ะ
งาม
งามงามเก็บได้หลายแล้วจ้า เป็นแถบอยู่พู้นน่ะ
สะออน
พู้นน่ะเทิงหอบเทิงอุ้มเอาจ้า <laughs> เทิงหอบเทิงอุ้มเอา
บ่โลภมากเลยเด้อ
บ่มักบ่ค่อยโลภดอก
บ่บ่ค่อยโลภ
<laughs> เทิงหอบเทิงอุ้มเอา
บ่แม่นคนธรรมดาเดะนี่
อืม
คนที่บ่โลภเลย
ป๊าด อันนี้ต้นอัน ต้นอิหยัง มันหน่วยอิหยังน้อนี่น้อ แม่นหน่วยแอปเปิลบ่หนิ ฮะ เออ คือเนาะ
ยามใดเป็นดอก
คือต้นกะเดาเนาะ
มาโทรศัพท์ฉัน
แต่ว่ายายเจ้ามาเบิ่งหน่วยนี้ คือหน่วยแอปเปิลเลยแหมมาเบิ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ย
บอกไปบ่แม่น
ต้นเอาไปให้ผัวข้อยเบิ่งก่อนมันเป็นหน่วยอิหยัง พู้นน่ะ สวนใหญ่ใหญ่จ้ะ สางน้ำก็ใหญ่ใหญ่ ไปไปเก็บเก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บจั่งไหนอะเก็บจั่งซี้เลยบ่
เออ อ่ะ ถุงถุง
ถุง โอ๊ยหลายให้สะออนสตรอเบอรี่หลายมาก
สะออนสตรอเบอรี่
กินจั่งใดบ่ได้ ได้ยัง
แล้วแล้วพอแล้วเนาะ เสียงเอฟเฟกต์